สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของหิน option ต่างๆในเกมนี้ครับเพราะมีเพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาครับผมว่าเฮ้ยหินไหนเนี่ยที่เราจะต้องเก็บไว้ใช้เอาไปขายหรือหินไหนที่มันไม่ดีควรเอาไปย่อยเอาไปผสมบ้างนะครับในคลิปนี้นะครับเรามาบอกคำตอบของเรื่องนี้กันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ก่อนอื่นนะครับผมขอปูพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของหิน option กันก่อนเลยนะครับหิน option ในเกม Yulgang จะแบ่งออกด้วยกันเป็นสองอันครับหนึ่งเลยคือหินกลายทองครับคือหินสีน้ำเงินแล้วก็สองครับคือหินหยกเย็นคือหินสีเขียวนั่นเองครับสำหรับหินกลายทองเนี่ยก็จะเป็นหินที่ใช้ในการออฟใส่อาวุธเพื่อเพิ่มความแรงต่างๆนั่นเองนะครับส่วนหินหยกเย็นนะครับจะเป็นหินสีเขียวที่ option เข้าไปในพวกเครื่องป้องกันไม่ว่าจะเป็นชุดรองเท้าปลอกแขนทั้งหมดตรงนี้จะใช้หินหยกเย็นนั่นเองนะครับผมอ่ะและหินแต่ละสีเนี่ยก็จะมี option ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเริ่มจากหินกลายทองก่อนแล้วกันนะครับหินกลายทอง option แรกคือหินโจมตีครับโจมตีก็ตรงๆตัวเลยครับผมก็คือเพิ่มความแรงเพิ่มพลังโจมตีของเรานั่นเองนะครับซึ่งหินโจมตีต่ำสุดเนี่ยก็คือหนึ่งครับสูงสุดเนี่ยจะเป็นสิบห้าครับถ้าเพื่อนๆได้หินโจมตีที่ระดับสิบห้าอะไรเงี้ยก็สามารถเก็บไว้ใช้ option ได้นะครับเพราะว่าโจมตีของเกมนี้ก็คือสามารถเพิ่มได้ทั้งโจมตีปกติไล่ล่ำแล้วก็วิชาเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าหินโจมตีในจุติยุทธภพเลือดใหม่เนี่ยไม่ใช่หินที่ดีที่สุดสำหรับหินกลายทองนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มโจมตีก็จริงแต่ว่าไม่ได้แรงที่สุดนั่นเองครับหินกลายทองอันต่อมานะครับก็คือหินล่านั่นเองครับสำหรับล่าเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage เพิ่มเติมสิบนั่นเองครับถ้าใครเคยเล่น พี ซี นะครับหินนี้จะเรียกว่าเพิ่มความรุนแรงในการโจมตีนะครับซึ่งมันก็จะเพิ่มในส่วนของพวกการร่ายรำจากพวกกระบี่ทวนดาบหรือว่า skill หมุนของนักธนูนั่นเองนะครับซึ่งในเวอร์ชั่นนี้นะครับมันไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่หินตัวนี้เลยไม่ค่อยมีค่าสักเท่าไหร่นั่นเองครับส่วนใหญ่คนก็จะเอาไปย่อยหรือว่าเอาไปผสมนั่นเองนะครับสำหรับหินตัวนี้นะครับจะมีค่าต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ยี่สิบนั่นเองครับต่อมานะครับคือหินกลายทองกังฟูครับหินนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหินที่ดีที่สุดนะครับสำหรับหินกลายทองเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ากังฟูตัวนี้ครับถ้าเป็นสมัย พี ซี เขาจะเรียกว่าหินโจมตีด้วยวิชานั่นเองนะครับหรือถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับหินนี้คือหินที่ทำให้ skill ของเราเนี่ยแรงขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งค่าต่ำสุดของหินวิชาเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งครับและสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า นั่นเองครับ ถ้าเกิดใครหาหินโจมตีด้วยกังฟูที่ระดับ ยี่สิบ บวกขึ้นไปเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าช่วงต้นเกมเนี่ยขายดีนะครับหรือถ้าเกิดใครมี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เลยเนี่ยโอ้เป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกอาชีพเลยที่เป็นอาชีพที่ทำ damage นะครับจะใช้หินกังฟูกันทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เก็บไว้ให้ดีๆครับผมนะแต่ถ้าต่ำเกินไปนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นหินกังฟูแบบว่าเพิ่มแค่สี่แบบนี้ครับอ่าแบบเนี้ยสามารถย่อยทิ้งหรือเอาไปผสมทิ้งได้เลยนะครับผมต่อมาคือหินกลายทองที่เป็นกำลังภายในครับสำหรับหินกลายทองที่เป็นกำลังภายในเนี่ยก็จะมีค่าต่ำสุดที่ห้าครับสูงสุดที่ห้าสิบครับสำหรับกำลังภายในเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มค่า เอส พี ของตัวละครนะครับหลอดสีฟ้าให้เรามีมานา เอส พี ใช้ได้นานขึ้นหรือว่าเยอะขึ้นนั่นเองครับก็เป็นหินที่ไม่ได้นิยมสักเท่าไหร่ครับถัดมานะครับก็จะเป็นหินกลายทองที่เขียนว่าชีวิตครับสำหรับหินตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่าแม่นยำนั่นเองครับอ่าตรงนี้นะครับก็ไม่ได้นิยมสักเท่าไหร่ถ้าอนาคตไม่ได้มีคนทำค่าหลบหลีกเยอะๆนะครับหินตัวนี้ก็จะไม่มีความหมายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหินตัวนี้สามารถเอาไปย่อยหรือเอาไปผสมได้เลยครับและสุดท้ายนะครับก็คือหินกลายทองที่เพิ่มลมปราณครับหินตัวนี้นะครับค่าต่ำสุดจะอยู่ที่หนึ่งและสูงสุดจะอยู่ที่สองครับหินนี้จะดีมากๆครับถ้าเกิดเป็นลมปราณสองครับมันจะใช้กับพวกหมอสายเก๊กหรือหมอสาย support นั่นแหละฮะเพราะว่าหมอสาย support เนี่ยเขาจะไม่ได้ต้องการความแรงของ skill หรือว่าวิชานั่นเองครับแต่ว่าเขาต้องการที่จะเพิ่มค่าลมปราณของเขาให้สูงขึ้นเพื่อให้เขา heal ได้แรงขึ้นมีเลือดเยอะขึ้นปั๊มยาได้แรงขึ้นนะครับจากตัวของปราณนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหินลมนะครับหรือว่าหินลมปราณเนี่ยจะใช้เฉพาะกับอาชีพหมอที่เป็นสาย support นะครับถ้าเกิดใครมีเลเวลสองเนี่ยก็จะขายพวกหมอสาย support ได้ดีครับถัดมานะครับเรามาพูดถึงหินหยกเย็นกันบ้างครับหินหยกเย็นค่าแรกเลยคือค่าป้องกันครับค่านี้ต้องบอกเลยว่าเป็นค่าที่สำคัญมากๆซึ่งค่าป้องกันเนี่ยก็จะมีต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งและสูงสุดอยู่ที่แปดนั่นเองครับอ่าค่าป้องกันเนี่ยเป็นค่าที่บอกเลยว่าทำให้เราเนี่ยสามารถยืนฟาร์ม monster ต่างๆได้ดีขึ้นยิ่งระดับสูงขึ้น monster มีค่าโจมตีที่เยอะขึ้นเราก็ต้องการค่าป้องกันที่เยอะเพราะฉะนั้นหินหยกเย็นที่เป็นค่าป้องกันเนี่ยจะมีมูลค่าสูงมากและเพื่อนๆอย่าลืมว่าหินหยกเย็นเนี่ยมันใช้กับทั้งเสื้อผ้ารองเท้าปลอกแขนอีกสองข้างนะครับเพราะฉะนั้นตัวหินป้องกันเหล่านี้มันจะถูกใช้เยอะมากๆนะครับยิ่งคุณมีหินป้องกันระดับสูงๆอย่างหก เจ็ด แปดเนี่ยโอ้โหราคาดีมากถ้าคุณไม่ใช้เองเนี่ยคุณก็ยังสามารถเอาไปขายได้นะครับเพราะฉะนั้นหินหยกเย็นที่เป็นป้องกันสูงๆเนี่ยคุณสามารถเก็บไว้ใช้หรือเอาไปขายได้เลยนะครับตัวนี้มีค่ามากๆครับหินหยกเย็นอันถัดมานะครับก็คือหินหยกเย็นป้องกันด้วยกังฟูครับหินนี้นะครับจะใช้สำหรับตอน late game ครับเพราะว่าหินนี้จะเป็นค่าป้องกัน skill นั่นเองนะครับก็คือเวลาที่เราจะต้องไป พี วี พี กับคนอื่นนะครับเราจะใช้หินตัวนี้กันเพราะว่าทุกคนจะใช้ skill ในการโจมตีหรือใช้วิชาในการโจมตีใส่กันนะครับเพราะฉะนั้นไอหินป้องกันเนี่ยมันจะมาสู้หินกังฟูไม่ได้ตอน พี วี พี นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เรียกง่ายๆว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบการ พี วี พี ไล่ฆ่าเนี่ยก็จะใช้หินหยกเย็นกังฟูในการออฟเข้าไปในอุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้นะครับค่าต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่สิบครับสูงสุดจะอยู่ที่สี่สิบเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหาหินหยกเย็นป้องกันด้วยกังฟูสักสามสิบห้าขึ้นไปจนถึงสี่สิบได้เนี่ยคุณก็จะสามารถเอาไป option ใส่ของ พี วี พี ของคุณได้นั่นเองครับถัดมาคือหินหยกเย็นที่เขียนว่าเลือดครับตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มค่าเลือดของเรานั่นเองครับก็จะช่วยเสริมให้เลือดของเราเนี่ยเยอะขึ้นครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นที่นิยมเท่ากับพวกหินป้องกันหรือหินป้องกันกังฟูนะครับเพราะว่าเลือดเยอะแต่ถ้าโดนแรงก็ยังเจ็บอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมเชียร์ว่าให้ไปทำพวกป้องกันหรือป้องกันกังฟูจะดีกว่านะครับสำหรับหินเลือดเนี่ยก็จะมีค่าต่ำสุดอยู่ที่ห้าแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ห้าสิบนั่นเองครับหินถัดมานะครับคือหินหยกเย็นสายหลบนั่นเองครับสำหรับหินตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มค่าหลบหลีกนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับหินตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำเยอะจริงๆเนี่ยก็อาจจะเห็นผลได้ค่อนข้างยากเลยเป็นตัวที่ไม่ได้นิยมในการออฟในช่วงแรกๆนั่นเองนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยใครที่แบบว่าเอ้ยอยากจะลองเล่นเป็นสายหลบทั้งตัวแล้วคิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้มีค่าแม่นยำสักเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถที่จะลองได้ครับแต่ไม่เหมาะกับช่วงต้นเกมจริงๆนะครับหินหลบหลีกเนี่ยก็จะมีค่าต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งและสูงสุดอยู่ที่สิบนั่นเองครับและสุดท้ายนะครับก็คือหินหยกเย็นกำลังภายในนั่นเองครับตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มค่า เอส พี หรือว่ามานานั่นเองครับซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้นิยมเท่าไหร่ครับสามารถเอาไปย่อยหรือเอาไปผสมได้นั่นเองครับและนี่นะครับก็คือจะเป็นความสามารถของหินกลายทองและหินหยกเย็นทั้งหมดนะครับผมสำหรับช่วงต้นเกมนั่นเองนะผมก็แนะนำไปให้เพื่อนๆแล้วนะครับสำหรับหินกลายทองผมสรุปให้เลยนะครับผมว่าหลักๆก็จะเก็บหินกังฟูเอาไว้หรือถ้าเกิดเป็นหมอสายเก๊กสาย support ก็จะเก็บหินลมเอาไว้ครับส่วนตัวของหินหยกเย็นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเก็บของป้องกันได้ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะดีมากๆในช่วงต้นเกมแล้วก็เรื่องของหินหยกเย็นที่เป็นกังฟูระดับ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ขึ้นไปก็จะดีมากๆนั่นเองนะครับแล้วต้องบอกนะครับว่าอนาคตหลังเลเวลแปดสิบเนี่ยคุณจะเจอกับหินเหล่านี้ที่เป็นระดับสูงขึ้นออฟดีขึ้นด้วยนะครับถึงตอนนั้นเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเราควรจะใช้หินอะไรบ้างนั่นเองฮะส่วนตรงนี้ผมบอกไปหมดแล้วนะครับผมว่าหินไหนบ้างที่จะเป็นที่นิยมในเกม Yulgang เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเอาไปตั้งขายได้เองตามสไตล์เพื่อนๆเลยครับก่อนจากกันไปขอเสริมอีกนิดนึงครับสำหรับใครที่ยังย่อยหินไม่เป็นนะครับเข้ามาที่เมนูผลิตนะครับแล้วก็กดแยกส่วนครับเพื่อนๆจะสามารถแยกหินต่างๆได้ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งครับสำหรับใครที่มีหินเกลือๆเยอะหินที่มันดูอ่อนๆเยอะอย่างเช่นอ่ะหินชีวิตเราไม่ใช้อย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะเข้ามาในเมนูโอนขวาล่างตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็ทำการผสมผสานกันได้นะครับ เอาสี่ก้อนมาผสมนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นก้อนใหม่หนึ่งก้อน โดยการแรนดอมนั่นเองครับ โอเคครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อย เกี่ยวกับเรื่องของหินหยกเย็นแล้วก็หินกลายทองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ในการทำคลิปของเกมมือถือต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปและบ๊ายบาย สวัสดีครับ